สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์นะครับนักทุนครับซึ่งตรงกับวันพุธนะราคาทองคำนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวเมื่อคืนนี้มีการเทขายลงไปแต่ถามว่าฟื้นตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วหมายความว่าจะกลับไปเป็นหน้า buy ภาพหลักระยะยาวเดี๋ยวมันเป็นหน้า buy อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นในระยะสั้นๆนั้นเรายังพูดว่าหน้า buy ได้ไม่เต็มปากนะเพราะว่ายิวพันธบัตรอายุสิบปีของราคาทองคำเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นพอมันปรับตัวสูงขึ้นปุ๊บมันเป็นการสะท้อนบอกกับเราเลยครับนักทุนว่าในวันนี้ถ้าราคาทองคำขึ้นไปเนี่ยไม่ใกล้ๆกับ high เดิมของเมื่อวานก็จะเป็น high ใหม่แต่ยังไงก็ตามแต่คุณจะขึ้น high ตรงไหนก็ได้ถ้าไม่ได้มีข่าวใหม่เป็นการขึ้นช้าๆตามเทคนิคโดนถล่ม sell แน่ทองคำนะครับตัวนั้นคือหลักประกันให้กับพี่ๆฝั่งขา sell นะดังนั้นขา buy เนี่ยเราจะต้องระมัดระวังแล้วว่าเออบริเวณด้านบนนี่ทองจะเจอกับแรงเทขายดังนั้นถ้าเราได้กำไรจากไม้ล่างๆมาอยู่ก็เตรียมพิจารณาในการแบ่งปิดเก็บทำกำไรบางส่วนก็ได้นะครับนักลงทุนจะมีความปลอดภัยนะต่อมา คุณครับแล้วถ้าผมติด buy อยู่ที่ยอดดอยด้านบนเลยนะครับเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเผลอไป buy ไว้ สองพันสามสิบแปด เนี่ยยุ่งเลยครับไป hedge ไม้เอาไว้ต้องบอกว่ายังมีโอกาสเคลียร์อยู่ครับตอนนี้ราคาทองอยู่ที่โซนวัดกำลังด่านแรกของขา buy ขา sell ขอแค่มี time frame หนึ่งชั่วโมงคือ เอช วัน ตรงนี้นะปิดตัวได้สูงกว่า สองพันสามสิบสี่จุดแปดแปด ก็คือกล่องสีน้ำเงินตรงกลางเราเนี่ยแหละถ้าเกิดว่ายืนได้ปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นต่อได้ปั๊บเลยนะแต่คำว่าขึ้นต่อได้ปั๊บผมก็ต้องเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าทองคำถ้าขึ้นไปยังไงโดนทุบแน่นักลงทุนครับยิวสิบปีอยู่ที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆยังไงขา sell เนี่ยเขาเข้าตลาดแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นคนที่เห็นราคาทองคำเริ่มขึ้นถ้าไม่ได้ขึ้นเพราะข่าวแล้วแล้วมันจะรู้ได้ยังไงครับคุณไม่ได้ขึ้นเพราะข่าวหรือว่าขึ้นเพราะข่าวการที่ขึ้นตามเทคนิคไม่ได้ขึ้นเพราะข่าวจะเป็นลักษณะแท่งเทียนการเรียงตัวขึ้นไปอย่างช้าๆมีแท่งเทียนสีเขียวสีแดงบ้างสลับปะปนกันไปแต่การขึ้นเพราะข่าวจะเป็นการดีดขึ้นแบบว่าแท่งเดียวเปรี้ยงเลยครับหรือไม่ก็แบบว่าสองแท่งติดต่อกันเลยนั่นทุนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับอันนี้คือหลักในการดูนะถ้าสมมติว่าทองขึ้นช้าๆนะครับแท่งเขียวแท่งแดงสลับกันบ้างมีการลดสถานะตลอดเวลา ขา buy บนยอดดอยให้ระวังเดี๋ยวเจอแรง sell อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นลักษณะประมาณนั้นนะทุกท่านนะพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันใช่ไหมเออคุณครับแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ buy ตรงไหนดีฮะ วันนี้ขา buy เนี่ย จะได้อะไรที่ไม่สวยนะผมต้องพูดไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าถ้าจะ buy นั้นถูกก็ต้อง buy มันจะมีวิธีการ buy ได้กันสองอย่างอย่างแรกก็คือรอ เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่า สองศูนย์สามสี่ ให้ได้ซะก่อน ไอ้คำว่าปิดตัวกับการที่กราฟทะลุแนวขึ้นไปนี่มันต่างกันไหมคุณต่างนะครับ การที่กราฟทะลุแนวตรงนี้ขึ้นไปแล้วไป buy เลยเนี่ยอันนี้ไม่ปลอดภัยนะเพราะบางทีมันวิ่งขึ้นไปแล้วทิ้งไส้ย่อตัวกลับลงมางานจะเข้าเอาครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปด้านบนอาจจบ time frame หนึ่งชั่วโมงนะสิบโมงเนี่ยยืนอยู่แถวนี้นะสิบเอ็ดโมงก็ยังยืนได้แบบนี้ค่อยพิจารณาในการไล่ buy ได้ครับไม่น่ากลัวแล้วถ้าเกิดว่าทองคำเขาไม่ยอมนะครับคุณไม่ยืนยืนไม่ได้ล่ะทำยังไงครับถ้ายืนไม่ได้นะเสี่ยงลงและนักทุนต้องระวังนะ สองพันสามสิบจุดแปดแปด นี่สำคัญมากอ่ะอันนี้คือวิธีการ buy ที่หนึ่งแล้ววิธีการ buy ที่สองล่ะครับสำหรับคนใจเย็นมีไหมมีสำหรับคนใจเย็นเราจะรอนะครับกันอยู่บริเวณแถวๆใกล้ๆกับ สองพันยี่สิบหก มากที่สุด low ใหม่เลยเหรอคุณใช่ เพราะว่าวันนี้ผมให้จุด buy ไว้แค่จุดเดียวที่เป็นจุดสำคัญคือ สองพันยี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ ครับถ้าราคาทองคำลงมาใกล้ๆตัวนี้สามารถที่จะทำการเฉลี่ย buy ได้นะครับแต่อย่าลืมนะคืนนี้มีข่าวตอนสองทุ่มครึ่ง นี่คือการสรุปทองคำฝั่งขา buy ครับถ้าเกิดว่าพี่ๆเข้าใจตรงกันขอสักนิดครับอยู่กับเราเดี๋ยวเกือบจะเจ็ดร้อยท่านละฝากช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์หน่อยนะขอบคุณมากเลยครับนักลงทุนครับ ทีนี้มาดูกันที่ฝั่งขา sell ขา sell บอกว่าคุณก้าพี่ได้ไม้ sell มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยอ่ะสองศูนย์สามแปดสวยมากเลยนะคะเนี่ย สองศูนย์สามแปดเริ่มไม่ค่อยปลอดภัยนะครับทำไมครับทองมันขึ้นมาถึงโซนน้ำเงินแล้วนักลงทุนมันเป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา sell ระยะสั้นที่สร้างมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานี้ดังนั้นคำตอบจะคล้ายๆกับขา buy ถ้าสมมติว่าราคาทองคำสามารถกลับไปยืนปิด เอช วัน สูงกว่า สองพันสามสิบสี่ ได้ขา sell คนที่ได้ไม้ sell ด้านบนมาเตรียมพิจารณาแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนก่อนนะครับส่วนคนที่บอกว่าคุณครับพี่ติด sell ทำไงดีคะเนี่ยติด sell ก็จะมีสองประเภทประเภทแรกก็คือคนที่มีโอกาสในการหลุดคนที่มีโอกาสในการหลุดคือคนที่มีไม้ sell สูงกว่า สองพันยี่สิบหก ขึ้นมาหลุดในชนิดที่ว่าไม่ต้องพึ่งข่าวทองก็สามารถลงได้ลงตามเทคนิคนี้ลงได้เลยนะครับถึง สองพันยี่สิบหก แต่ถ้าลึกเกินไปกว่านั้นเช่น สองพันสิบหก หรือว่า สองพัน ต้นต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แบบนั้นอันนี้ต้องพึ่งข่าวและจะต้องเป็นข่าวชนิดระดับความแรงเป็น สาม เอ บวกอย่างตัวเลขเงินเฟ้อในวันพฤหัสบดีครับคืนนี้จริงๆก็มีความแรงนะถามจริงว่าแล้วในคืนนี้คุณมันมีข่าวตอนสองทุ่มครึ่งนี้คุณมองยังไงดีครับ ถ้าถามผมเลยว่าผมมองอย่างไรนั้นผมบอกไว้ก่อนผมไม่ค่อยได้ให้น้ำหนักตัวเลข จี ดี พี นะเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นคุณ จี ดี พี มันกล่องแดงนะ จี ดี พี จะกล่องแดงอะไรก็แล้วแต่เขาเลยครับแต่ผมเนี่ยให้น้ำหนักสองตัวนี้เป็นสำคัญเลย personal spending กับ personal income ทำไมอะคุณครับเพราะว่ามันบ่งบอกถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคได้รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญ เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้บอกเกี่ยวกับในเรื่องราวของเงินเฟ้อได้ บางคนชอบมองข้ามนะไปโฟกัสแต่ตัวเลข จี ดี พี จี ดี พี เนี่ยไม่มีอะไรเลยล่ะนักลงทุนสังเกตดูครับแต่ละครั้งไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวแต่ตัวที่จะส่งผลต่อกราฟแรงจริงนี่ personal spending personal income และก็ตัวนี้เลย core personal consumption expenditures เอาคุณมาประกาศพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอครับตัว พี ซี อี ไม่ใช่ครับอันนี้คือ พี ซี อี ในรูปแบบของไตรมาสเป็นไตรมาสที่สี่ครับนักลงทุนดังนั้นตัวพวกนี้จะมีความรุนแรงเลยเพราะว่าเกี่ยวข้องกับหมวดหมู่การใช้จ่าย การบริโภคส่วนบุคคลสำคัญนะทุกท่านพอจะเข้าใจอยู่นะครับดังนั้น รอลุ้นกันในคืนนี้ โอเคครับอ่ะสรุปไปสองหน้าไปที่เรียบร้อยขา sell เข้าใจตรงกันนะฮะขา sell ถ้าเกิดใครเข้าใจตรงกันขอ ให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลย คำถามต่อมาคือคำถามสุดท้ายเห็นผู้สองหน้าแบบนี้ตกลงจะเทรดหน้าไหนกันแน่คุณครับเมื่อวานโฟกัสหน้า buy คือมันเป็นอย่างนี้ครับทุกท่านถ้ามันมีสัญญาณฝั่งไหนที่ชัดเจนเนี่ยเราจะเลือกหน้าให้เลย เมื่อวานตอนเช้าหน้า buy ตกก็คือเป็นหน้า sell แต่ถ้าเป็นตอนนี้เช้าๆและสายๆ ขอหลอดน้อยๆจะกด buy กด sell กดได้เลยครับทองจะวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้แหละถ้าไม่ได้มีข่าวใหม่นะเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้มันขึ้นปุ๊บเนี่ย ยิวสิบปีอยู่ที่ระดับประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจุดครับยังไงโดนตบ sell กลับลงมาแน่นอนอยู่แล้วแล้วจะลงทำ low ใหม่ไปเรื่อยๆไหมคุณครับจะลงทำ low ใหม่มากก็ไม่ได้เพราะว่าดอลลาร์อยู่ในเทรนด์ขาลงอยู่ นี่คือหลักค้ำประกันครับนักจุดครับโอเคนะทุกท่านนะ และนี่คือการสรุปทองคำทั้งหมดครับน่าจะชัดเจนแล้วล่ะขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนลทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ ไลน์ คูเปา Newsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ คิว อาร์ Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ